ช่วงอร่อยลงตัวคู่ครัวมืออาชีพกับผลิตภัณฑ์ตราฉั่วฮะเส็ง สวัสดีครับคุณผู้ชมช่วงอร่อยลงตัวคู่ครัวมืออาชีพกับผลิตภัณฑ์ตราฉั่วฮะเส็งในวันนี้มีเมนูทะเลแสนอร่อยมาฝากคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูที่มีชื่อว่า รวมมิตรทะเลผัดน้ำพริกเผา ขั้นตอนแรกผสมนมข้นจืดกับผงกะหรี่ กระเทียมสับ น้ำตาลปี๊บ ไข่ไก่ น้ำพริกเผาตาฉั่วฮะเส็ง ซอสหอยนางรม น้ำมันงา และพริกไทยป่น คนผสมเข้าด้วยกันเตรียมไว้ก่อนนะครับจากนั้นก็ใส่น้ำมันพืชลงในกระทะตั้งไฟจนกระทั่งร้อนนำอาหารทะเลลงผัดจนกระทั่งสุกทั่วดี เติมส่วนผสมของนมข้นจืดเสร็จแล้วลดไฟลงปานกลางคนผสมตลอดเวลาจนกระทั่งส่วนผสมเดือดข้นนะครับ ใส่หอมหัวใหญ่ พริกชี้ฟ้า ต้นหอมและขึ้นช่าย ผัดจนกระทั่งสุก เติมน้ำมันน้ำพริกเผาตราฉั่วฮะเส็งเสร็จแล้วเราก็ตักใส่ภาชนะ เป็นยังไงบ้างครับน่ารับประทานไหมครับ เพียงคุณมีผลิตภัณฑ์ตราฉั่วฮะเส็งติดบ้านไว้เมนูแบบมืออาชีพแบบนี้ก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคุณนะครับวันนี้ช่วงอร่อยลงตัวคู่ครัวมืออาชีพกับผลิตภัณฑ์ตราฉั่วฮะเส็งต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ